Cosmic Horror คือการนำเสนอรูปแบบความกลัวที่ไม่ใช่การกลัวผี การกลัว jump scare หรือการกลัวเวลาที่เราถูกฆาตกรโรคจิตไล่ล่า แต่ความกลัวแนว Cosmic Horror นั้นก็คือความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้จักครับ อธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถอธิบายได้ว่านั่นน่ะมันคือตัวอะไรกันแน่ เพื่อนๆลองจินตนาการดูนะครับ ว่าเวลาที่เพื่อนๆล้วงมือเข้าไปในกล่อง กล่องที่เพื่อนๆมองไม่เห็น แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรนั้นอยู่ข้างในด้วย นั่นแหละครับ ความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในกล่อง โดยส่วนใหญ่แล้ว Cosmic Horror จะมีการปรากฏกายของสัตว์ประหลาดจากต่างมิติ หรือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ จนทำให้เราที่เป็นมนุษย์นั้นรู้สึกว่าสิ้นหวังและไร้ค่ากันเลยทีเดียวครับ และเมื่อพูดถึง Cosmic Horror ก็จะไม่พูดถึงชายคนนี้เลยไม่ได้ครับ ผู้ที่เป็นพระบิดาแห่งวงการ Cosmic Horror อย่าง H.P. Lovecraft หรือ Howard Philip Lovecraft หลายคนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อของคาทูลู ปีศาจปลาหมึกตัวเขียวที่มีปีกและตัวเบ้อเร่อเท่อ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่โด่งดังที่สุดของ Lovecraft เลยก็ว่าได้ครับ อิทธิพลของ Lovecraft นั้นกระจายอยู่ในวงการ entertainment ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นวงการภาพยนตร์ หรือวงการซีรีส์มากมายเลยครับ แม้แต่ในวงการวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่พ้นนะครับ มีการตั้งชื่อแมงมุมสายพันธุ์หนึ่งว่า พิโมอาคาทูลู วงการมังงะอย่างเรื่องเสียงกระซิบจากคนตายโดยอาจารย์ซาจิโกะฮิโยโดริ และอิทธิพลของ Lovecraft ยังเป็นแรงบันดาลใจของชาวเฮฟวี่เมทัลในเพลง Dream No More ของวง Metallica และผลงานของ Lovecraft นั้นก็ยังคงมีอิทธิพลต่อวงการเกมมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องครับ และในวันนี้ Lucky Republic ก็จะขอนำเสนอ 5 ศัตรูสุดหลอนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแนว Cosmic Horror ของ H.P. Lovecraft จะมีเกมอะไรกันบ้างนั้น ขอเชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ Demon's Souls เกมรุ่นพี่ของ Dark Souls อันโด่งดังจากค่าย FromSoftware ที่ก็มีรูปแบบการเล่นที่คล้ายคลึงกันมากเลยนะครับ Demon's Souls นั้นเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆเกมแนว Soulsborne ไม่แพ้ซีรีส์รุ่นน้องของค่ายเลยครับ แต่ในวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงตัวเกมกัน แต่เราจะมาพูดถึงศัตรู Cosmic Horror อย่าง The Old One ซึ่ง The Old One นั้นหรือก็คือจอมปีศาจบรรพกาลเป็นปีศาจตัวแรก และเป็นผู้ให้กำเนิดปีศาจทั้งมวลในเกม โดยรูปร่างของมันนั้นจะเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ มหึมาที่ดูเข้าใจยาก รอบตัวนั้นเต็มไปด้วยเศษซากของต้นไม้ ผู้เล่นจะไม่สามารถฆ่ามันได้นะครับ จะทำได้แค่เพียงเลือกตัวเลือกระหว่างยอมจำนนต่อพลังที่ยิ่งใหญ่และยากจะหยั่งถึงของมัน เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ The Old One หรือจะช่วยโลกด้วยการกล่อมให้มันเข้าสู่นิทรา โดยการช่วยเหลือของ Maiden in Black จะว่าไปรูปร่างของ The Old One นั้นก็แอบคล้ายอาซาทอสอยู่เหมือนกันนะครับ
Come now, be good.
มี Demon's Souls แล้วจะขาด Bloodborne ไปได้อย่างไรครับ FromSoftware หรือผมจะบอกว่าตามมิยาสกินั้นแกเป็นติ่งเลิฟคราฟแบบออกหน้าออกตาขนาดหนักเลย การออกแบบโลกของ Bloodborne นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานของ H.P. Lovecraft ซึ่งนำมาผสานกับสไตล์โกธิกได้อย่างลงตัวเลยล่ะครับ ตัวละครต่างๆภายในเกมก็ออกแบบมาได้อย่างยอดเยี่ยม สถาปัตยกรรม ตึก Environment ต่างๆของเกม ศัตรูและบอสก็ออกแบบมาได้อย่างน่าสยดสยองตามสไตล์ Cosmic Horror ของ Lovecraft เลยล่ะครับ แต่ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Moon Presence บอสลับของเกมที่ถูกออกแบบมาได้อย่างน่าประทับใจเลย ด้วยการเปิดตัวสุดอลังการ รวมกับเพลงประกอบที่ยอดเยี่ยมทำให้ Moon Presence นั้นเป็นหนึ่งใน Cosmic Horror Boss ที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการเกมเลยล่ะครับ แอสเทลจากElden Ring เกมจาก FromSoftware นี่อาเฮียมิยาสกิคนดีคนเดิมของเราอีกแล้วเหรอครับเนี่ย ก็ยังคงเป็นศัตรูแนว Cosmic Horror อีกแล้วนะครับ ซึ่งแอสเทลหรือว่าทายาทผู้ถูกทิ้งแห่งนิลกาล เป็นบอสที่เราจะได้สู้เมื่อเราทำ quest ของแม่มดแลนนี่ โดยแอสเทลนั้นจะอาศัยอยู่ในส่วนลึกที่สุดของทะเลสาบเสื่อมสลาย แอสเทลนั้นเป็นอสูรดาวตกที่ตกลงมาจากฟากฟ้าลงมาที่ดินแดนมัชฌิมาเมื่ออดีตกาลนานมาแล้ว ทำให้มันเชี่ยวชาญเวทแรงโน้มถ่วง มันถูกยกย่องให้เป็นพระเจ้า แต่มันกลับทำลายเมืองนิรันดร น็อกซ์เทลล่าและช่วงชิงท้องฟ้ายามค่ำคืนไป โดยพิจารณาจากรูปร่างแล้วอาจจะไม่สยดสยองเท่ากับตัวอื่นนะครับ แต่ก็ยังเป็นอะไรที่เข้าใจยากตามสไตล์เลิฟคราฟอยู่เหมือนกัน มาต่อกันที่อันดับที่ 4 กันเลยครับ Mass Effect 3 Leviathan ฮะ นี่เราหลุดพ้นจากตามมิยาสกิกันแล้วเหรอเนี่ย โอเคครับ มาต่อกันเลยดีกว่า Leviathan เผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกที่สุด พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวและทรงพลังที่สุดในเกม Mass Effect 3 เลยล่ะครับ พวกเขานี่แหละครับ เป็นผู้ที่สร้าง AI Intelligence ขึ้นมา แล้วก็โดน Intelligence นี่แหละครับ หักหลังตามไล่ล่าโดยพวก The Reaper ที่ Intelligence สร้างขึ้นมาอีกทีหนึ่ง โดยที่พวก Reaper นั้นเป็นหน่วยรบที่น่ากลัวที่สุดในจักรวาลเลยล่ะครับ ชาว Leviathan นั้นเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์ยุคบุกเบิกของจักรวาลกันเลยทีเดียว พวกเขาเชื่อว่าตนเองนั้นเป็นเผ่าพันธุ์ที่สูงส่งที่สุดเผ่าเดียวในกาแล็กซี่ พวกเขานั้นลบล้างประวัติศาสตร์การดำรงอยู่ของตนเองเป็นเวลาหลายล้านปี เพื่อที่จะหนีจาก Intelligence และทุกอย่างต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราหรือว่าเชพเพิร์ด จะสามารถโน้มน้าวจิตใจของชาว Leviathan ให้ช่วยเราสู้กับ The Reaper ได้หรือไม่ อันดับสุดท้ายเราจะมาพูดถึงในเกม Halo 2 หรือที่เรานั้นรู้จักกันดีก็คือ The Gravemind ในตอนที่ Master Chief และ The Arbiter นั้นได้พบกับ The Gravemind เป็นครั้งแรก ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่น่าจดจำที่สุดในวงการเกมเลยล่ะครับ เพราะว่า The Gravemind นั้นมันคือรูปร่างสุดท้ายในวงจรชีวิตของพวก The Flood ศัตรูสุดสยองของซีรีส์ Halo มันเป็นสิ่งมีชีวิตอันทรงปัญญา และยังคงสามารถควบคุมพวก The Flood ได้ทั้งหมดอีกด้วยครับ และด้วยบุคลิกที่ซับซ้อนของ The Gravemind นี่เองครับ จึงทำให้มันเป็นตัวตนที่น่าสนใจมากที่สุดในซีรีส์ Halo เลย The Gravemind นั้นมีหนวดระยางที่ยาวเหมือนกับพวก The Flood แม้ว่ามันจะเคยปรากฏตัวมาก่อนแล้วใน Halo 2 แต่ในภาคที่ 3 นั้นก็เป็นอะไรที่สยองกว่ามากเลยครับ เพราะว่าเราจะไปเจอกับมันที่รังของ The Flood แถมทีมงานยังออกแบบให้ดูสยองมากกว่าเดิมอีก จึงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Gravemind นั้นถือว่าเป็นศัตรูที่น่าสะพรึงกลัวมากที่สุดในซีรีส์เลยแหละ
With talk. There is much talk, and I have listened through rock and metal and time. Now I shall talk, and you.
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 5 ศัตรูสุดหลอนสไตล์ Cosmic Horror ซึ่งก็ตามมิยาสกิติดไป 3 อันดับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสัตว์ประหลาดที่เราชอบและเรานำมาแนะนำเท่านั้น หากเพื่อนๆมีตัวไหนแนะนำก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้พวกเรา Lucky Republic ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม